ใครคิด เอ็ม วี อ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับรายการ MoneYseries นะคะ วันนี้พี่คริสกลับมาด้วยการแต่งตัวจัดเต็มขนาดนี้เพื่อที่จะดู MV พร้อมกับทุกคนค่ะ ใช่แล้วค่ะวันนี้พี่คริสกลับมาดู MV ครึ่งชีวิต ทั้งจิตใจค่ะ MV นักแสดงโดยพี่เอิร์ธและพี่มิกกันเองโอ้ยของผ่านพันดาวไปก็ไม่เจออีกเลยก็คิดถึงมากๆได้กลับมาดู MV นี้ก็คือ happy สุดๆโอ้ยแป๊บนึง อ่ะก็คือ เรื่องมันอยู่ที่ว่ามี The Story ขึ้นมาก่อนนั่นเองเป็น MV ก่อนหน้า MV Official MV ซึ่งพี่คริสก็ดูมาแล้ว สักพักหนึ่งเมื่อกี้ดูซ้ำอีกรอบหนึ่งน้ำตาก็เลยพลาดไปอีกรอบหนึ่งจนได้เนาะ โอ้แล้ววันนี้จะมาดูตอนจบของคลิปพร้อมกันก็คือ Official MV ที่เป็นน่าจะเป็นตอนจบว่าสรุปแล้วบทสรุปของทั้งคู่จะเป็นยังไงในเรื่องนี้ โอ้ยมันลุ้นมาก นั่นแหละประเด็นอยู่ตรงนี้ ก็เลยมาทำ react กันเลยว่าเออวันนี้จะเป็นยังไง แต่จะคาดเดาว่าน่าจะร้องไห้หนักมากเลยเตรียมทิชชู่มายาวเฟ้ยเลยเพราะว่าน่าจะร้องไห้หนักเพราะว่าตอนแค่ดูเมื่อกี้ก็ร้องไห้หนักไปแล้ว มา มาเริ่มกันเลยดีกว่าว่า Official MV ทั้งชีวิตครึ่งชีวิตทั้งจิตใจโอ้ยขอโทษครับพี่นิวพี่จิ๋วค่ะอ่ะจะจบยังไงพี่คริสจะ react ยังไงอ่ะมาดูเลยดีกว่าค่ะโอเค start กลับมา ฉายซ้ำในตอนที่อยู่ที่ร้านกาแฟเนาะ อ่ะอ่ะอ่ะ เราก็ลืมเลยใครที่ยังไม่ไปดูอ่ะนะเดี๋ยวพี่คริสจะขอเท้าความนิดนึงว่าเอ๊ะเปิดมานี้คืออะไรจริงๆมันมีอ่า The Story ก่อนหน้าที่เล่าเรื่องของวาฬกับทะเลเพื่อนสนิทกันโดยเป็นตอนเล่าถึงการที่ทะเลเปิดร้านกาแฟเพื่อรอวาฬ แล้วก็ย้อนความทรงจำกลับไปถึงตอนที่พบกันครั้งแรกอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนสนิทกันและวันหนึ่ง วาฬคิดกับทะเลเกินเพื่อน แต่ทะเลกลับไม่ยอมรับความรู้สึกของตัวเองก็เลยไล่ให้วาฬไป และวาฬก็ไปจริงๆทะเลคิดได้เพิ่งจะคิดได้ก็เลย อยากจะรอวาฬจะกลับมาเมื่อไหร่ก็เลยเปิดร้านกาแฟ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรอนั่นเองนี่คือที่มาของเรื่องทั้งหมดซึ่งจะมาดูกันต่อว่าจะเป็นยังไงอ่ะต่อต่อต่อ
เก็บทุกสิ่งที่เธอทิ้งไว้
อันนี้คือเฟือกใช่ไหมที่ที่ที่เคยขาหัก
เก็บทุกอย่างออกจากสายตา ไม่มีอะไรที่ทำให้คิดถึงแต่เธอ
ตอนที่ตกลงมาแล้วก็มาโปะกันโอี
เก็บอด ต้จากใจ
ยน่ารัก แล้วก็ขาหักนั่นเอง
ลบความทรงจำเรื่องเธอ
เนาะ
เปลี่ยนตัวเองจากเดิมเพื่อเริ่มต้นใหม่
ยังยังเก็บกันไว้เนาะแล้ววาฬจะลืมไปหรือยังเนี่ย
เข้าใจว่าเดินมาไกล
นี่ไงตอนขาหักนี่คือเล่าย้อนความย้อนความจาก
มากแล้ ว
The Story ซึ่งคัดออกมานะ
เข้าใจว่าฉันลืมเธอ
พอจะดูก็รู้เรื่องแหละแต่เต็มเต็มเลิศกว่า
ไปจากใจ แต่เสี้ยวนาที
คิดถึงน้ำตา โอ้น้ำตาพี่ โอ้ยอย่าร้องสิ จะร้องตามมาอย่าเพิ่งร้อง โอ้ย ตอนนี้ตอนกลัว จะทิ้งจะทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้งต้องเก็บไว้เขียนไว้ ผู้การ หาไข่แล้วไปด้วยกันทุกที่ทุกทุกที่นะมึง แล้วก็ตอนนี้ก็ผมมาอยู่ด้วยกันแล้ว โอ้ อันนี้กำลังย้อน ความทรงจำที่เคยมีด้วยกันสินะ อุ้ยตอนจูบกัน จุดเปลี่ยน อืม เป็นของเธอ โอ้โหถูกอย่างนี้อยากไปอุดหนุนเลยอ่ะสิบห้าบาท บาทได้กี่ชิ้นอ่ะโอ้ย ตลกเลยตอนเนี้ย อันนี้คือตอนที่หายไป จดหมาย โอ้ย ชีวิตต่อไป ดีสุดในชีวิตของกูกันได้รักมึง โอ้ย ฮะ อะไรอ่ะ กูเจอไอ้วานแล้ว News ที วีคืออะไรอ่ะบอกนะตายอ่ะอ๋อทราเวล บล็อกเกอร์นักเดินทางผู้พบความทรงจำไปทุกที่ โอ้ยหล่อมาก ความทรงจำคืออะไรอ่ะความทรงจำของคุณวายกันเลยดีกว่า อุ้ย โอ้ยเผือกอันเองอ่ะความทรงจำ จดหมายหรอ หาหายแล้วไปด้วยกันทุกที่นะมึงเมื่อไหร่จะพาไป โอ้ย ฮะ อย่าบอกนะกลับมามาหาหรอ วิใช่ใช่ไหมใช่ไหม โอ้ชัวร์ โอ้
แม้ฉันจะพยายามเปิดใจ ก็ไม่เคยมีใครสักคนจะแทนที่เธอ ครึ่งหนึ่งของชีวิต และหมดทั้ง
จิตใจ
ยังเป็นของเธอ
โอ้ย โอ้ยในที่สุดอ่ะ <laughs> ฝึกก็กลับมาอยู่ด้วยกันแล้ว โอ้ย ทุกคนซึ้งมาก ถึงจะรู้ว่านี่คือแค่ เอ็ม วี แต่ก็ไม่ไหวแล้วแม่ พี่นิวพี่จิ๋วค่ะ ใครคิด เอ็ม วี อ่ะ โอ้ย เหลืออีก ครึ่งหนึ่งมีอะไรอ่ะ อ๋อเพลง เท่าไร ไม่เคยเปลี่ยนไป เคยฉันมันที่ไม่เหลือเธอ หนึ่งนาทีที่ มันแสนนาน
ไปไม่เคย
ได้ โอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้วทุกคน วันนี้ขอลาไปก่อนแค่นี้แล้วกันไม่ไหวละน้ำตาหยุดไหลไม่ได้เลย โอ้ยซึ้งมากจริงๆ บ๊ายบายนะทุกคนเจอกันใหม่ใน Q X ครั้งหน้า เอ็ม วี ครั้งหน้า แล้วก็อะไรครั้งหน้าต่อไปติดตามด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย วันนี้ไปก่อนไม่ไหวแล้ว บ๊าย